ขอพระแม่เจ้า ได้โปรด
อืม
ปรับดวงให้กับลูกหญิงของพระแม่เจ้าใหม่เจ้าค่ะ
วลาสิกรยมหากลสิกรมหา วลาสิกรยหาสิกรยหาสิ อืมวลา อืมสุกรยมหาลสกร อืม สุริยมหากรยสกมหากริสี วลาสิกรยหามสี อืมสุกรมหาลาวลาสกรมหาสี สริยปวหาลาวลาสกรมหาสี อืมสีเดปวลาหาสี อืมสติกบะอวลาสวลาสี อืมสวลาสกรยวหาสี วลาสีกรยมหากลาสี
แม่จ๋าการที่แม่มาผ่านกายสังขารของลูกหญิงคนเนี้ย
วลาสีกรยหา
แม่จ๋าแม่โปรดมนุษย์หรือเปล่าเจ้าคะ แม่จ๋าแม่โปรดมนุษย์ไหมคะโปรดนะเจ้าคะ แม่จ๋า ถ้าแม่โปรดมนุษย์ขอภาคของพระแม่ที่พูดภาษามนุษย์ด้วยเจ้าค่ะ
ไซโดมาอวลาสาสุลมหกริสีอวนะโมอาสะวลาสกรบวหสกรสี สุริยสาริ วาในสกรโยหสีมนุษย์กรรมเก่าสิกละมหาลสี
แม่จ๋าขอภาษามนุษย์ด้วยเจ้าค่ะสาธุ แม่จ๋า กายสังขารร่างเนี้ย
อืม
แม่จะให้ ทำอะไรบ้าง ขอความชัดเจนเจ้าค่ะภาษามนุษย์ค่ะ ภาษามนุษย์
มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
เรามนุษย์ลูก
ค่ะแม่จ๋ามนุษย์มันหลงทางเยอะเจ้าค่ะ
มันหลงทางเยอะ
ใช่ค่ะ
ไปดำดิ่งไม่กลับคืนก็เยอะ
ค่ะ
อืม
ขอพระแม่เจ้า ดึงบุคคลที่หลงทาง
อืม
ให้เขาพบ ความสว่าง นะเจ้าค่ะ
มนุษย์มีกรรมเป็นของตน สิ่งที่ทำได้ แค่เพียง
เปิดปัญญาให้เขายังไงคะแม่จ๋า เปิดปัญญาให้เขาสุดแล้วแต่ว่าเขาจะคิดได้หรือไม่ได้
ร่างนี้มาเพื่อ ให้นำพา ทำตามคำสอนขององค์พระศาสดา มิได้มีสิ่งอื่นใดเหนือจากโชคลาภเงินทอง ร่างนี้มาเพื่อนำพาคนเข้าศึกษาธรรม
สาธุเจ้าค่ะ
เข้าเฝ้าองค์พระศาสดาเท่านั้นลูก
สาธุเจ้าค่ะ ก็ขอให้พระแม่นำพาลูกหลานให้ใฝ่ธรรมะเยอะๆนะคะ ให้ลูกหลานเข้าถึงพระธรรมและใฝ่ธรรมะเยอะๆ ชำระกิเลสลงไปให้เบาบาง ขอพระแม่เจ้า เปิดบารมีให้กับกายสังขารร่างแม่ด้วยเจ้าค่ะ
ละสิกระยะหะกระปะหะละบุสุโหละมหากละสิกระยะ
ขอพระแม่เจ้าเปิดกายสังขารให้กับ
สุริยะมหากละสิกระบุสุกระสุสุริบุวะละสุบุสุระหิกนาสี
ร่าง สาธุมหาบารมีเจ้าค่ะ
วะละสิกระโยโหมะละสราเรียวะละ
เปิดกายสังขารให้ร่างเจ้าค่ะ
สุกระ
ให้ร่างเป็นผู้เห็นธรรม
สุริยะ
จะได้นำพาผู้คนใฝ่ทางธรรม ให้เบาบางในเรื่องของกิเลส
หลงทางเยอะ มนุษย์นี้มีหลายขั้นหลายลำดับเหลือเกิน บุคคลใดที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พระศาสดา บุคคลนั้นจะรอดพ้นจากความหายนะ
สาธุเจ้าค่ะ ขอบพระทัยท่านแม่เจ้าค่ะ ที่เสด็จมาทำพิธีเปิดกายสังขาร
สุริยมหาลวะละสกระยุวะละสกระยุวะมาสีวะระสิอะเลบอฮาลามาสุสสกะสุริยฮาลสิ
ร่าง สาธุเจ้าค่ะสาธุนะเจ้าค่ะ
สุริยะ
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
โอ้ สรุวะสริยบหาลสิ สุรมานะสิกนาปองละสิก สุริยมหากลสี อืม